ผมเขาจะบางๆ จะเห็นขาวๆ ช่วงกลางศีรษะแล้วก็ตามรอยแสก แค่จับก็คือร่วง เวลาเราสระผมเนี่ย ตรงท่อระบายน้ำคือแบบเรียกว่าตันได้เลย ถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีความมั่นใจ แล้วก็มันทำให้เราดูแก่ดู
แก่ด้วย
สวัสดีค่ะหยกค่ะ เป็นเพื่อนหมอเอิงนะคะ ก็คือรู้จัก Solve Hair นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หมอเอิงทำเนาะผลิตภัณฑ์ของเพื่อนเราก็รู้จักแต่ว่าตอนแรกเราไม่ได้ใช้เองนะคะ คนที่ใช้ก็คือเป็นสามีนะคะ เพราะว่าสามีเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนผมเขาจะบางช่วงกลางศีรษะ จริงๆผู้ชายพออายุเยอะขึ้นด้วยมั้งคะแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วย ก็คือใช้เต็มเซตเลยทั้งวิตามิน แล้วก็ใช้แชมพูใช้เซรั่มด้วยค่ะ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆว่าแบบก่อนที่เขาใช้หลังที่เขาใช้เนี่ยมันเห็นรอยแทรกอะไรเงี้ยดีขึ้น คราวนี้เราจากที่ผมยาวเงางามอยู่ดีๆผมก็เริ่มร่วงเห็นตามพื้นห้องตามหมอนแล้วก็แบบเวลาเราสระผมเนี่ยค่ะท่อน้ำก็คือจะเห็นเลยว่าแบบมีผมเศษผมเยอะมากๆแล้วเวลาเราแบบสางผมเนี้ยมันแบบร่วงติดมือเรามาเลยแล้วก็การที่ผมเราบางผมเราร่วงเวลาถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีความมั่นใจแล้วก็มันทำให้เราดูแก่ดูสุขภาพไม่ดีด้วยก็ลองปรึกษาหมอเอิงดูว่าทำไมแบบผมร่วงเขาก็บอกว่าสาเหตุจากที่ผมเราร่วงเนี่ยอาจจะแบบช่วงนั้นเราเครียดนะคะเหมือนแบบตอนนั้นอยากมีน้องอยากตั้งครรภ์แล้วก็แบบเอ้ยไม่มีสักทีแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยเราก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อยู่ดีๆผมจากที่แบบไม่เคยร่วงผมดำเงางามเนี่ยอยู่ดีก็คือร่วงอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนั้นก็เครียดแล้วก็เลยเริ่มใช้ Solve Hair ค่ะ เราก็เลยบำรุงอย่างครบสูตรเลยนะคะก็คือทานวิตามินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเพื่อเสริมนะคะแล้วก็ใช้แชมพูใช้เซรั่มด้วยค่ะพอใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะผมมันก็เหมือนกับร่วงน้อยลงดูเงางามกลับมาหนาเหมือนเดิมจนกระทั่งตั้งท้องนะคะเราก็เลยหยุดใช้นะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมเรามันกลับมาสวยสุขภาพดีแล้วอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนในช่วงตั้งครรภ์ด้วยที่ทำให้ผมเราแบบฟูสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคลอดน้องได้ 3-4 เดือนเนี่ยคือช็อกเลยผมมันร่วงแบบเยอะมากๆเราร่วงเยอะกว่ารอบแรกด้วยนะคะคือฮอร์โมนมันน่าจะตกมากๆเพราะว่าแบบแค่จับก็คือร่วงแล้วก็ตามพื้นบ้านนะคะแล้วเวลาเราสระผมเนี่ยตรงท่อระบายน้ำคือแบบเรียกว่าตันได้เลยเรียกว่าตันได้เลยนะคะถ้าเราไม่ทิ้งผมมันเยอะมากๆจริงๆแล้วก็แบบจะทานวิตามินช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังให้นมน้องอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้แต่ใช้แชมพูนะคะแล้วก็เซรั่มนะคะรวมถึงตอนนั้นมีทรีทเมนต์แล้วด้วยนะคะก็ใช้แบบประคับประคองไปก่อน maintain ให้แบบมันไม่ร่วงมากขึ้นนะคะพอลูกหย่านมเท่านั้นแหละค่ะกลับมาทานวิตามินเช้าเย็นแล้วก็ใช้ครบสูตรเลยตอนนี้ก็ประมาณ2เดือนแล้วนะคะที่เรากลับมาใช้ครบสูตรอย่างที่เห็นเลยค่ะ เห็นไหมอ่ะคือลูกผมมันเยอะมากๆ จะตั้งๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะคะ คือจะบอกว่าถ้าเราเปิดผมเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามีผมแบบเหมือนรังนกอยู่บริเวณแบบว่าข้างในซ่อนอยู่คือแบบ happy มาก ช่วงนี้คือรักลูกผมของตรงนี้มาก อยากจะแนะนำแม่ๆนะคะ อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Solve Hair เพราะว่าเราใช้จริงนะคะ แล้วก็หลังคลอดก็อาจจะใช้แชมพูเซรั่มประคองไปก่อนนะคะ พอน้องเลิกกินนมเมื่อไหร่ก็กลับมาใช้ full set นะคะ ก็ลองดูนะคะ มันช่วยให้แบบดีต่อใจคุณแม่นิดนึงนะคะ ในช่วงที่แบบเราเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ